สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็ ครับผมกลับมาจากธุระแล้วเนาะครับพี่น้อง กลับมาแล้วก็สิมา หาอยู่หากินสู่พี่น้องครับพี่น้องว่าสิมื้อนี้สิพามา ตกปลาครับพี่น้องสิพามาตี ตีกระสูบครับพี่น้องตีประสูตร เลาะห้วยเสียงหำนี่แหละครับว่าสิเป็นจังไดนะครับใส่ ใส่เป็นเหลี่ยมนะครับพี่น้องใส่เหลี่ยมนะครับผมเหลี่ยม เหลี่ยมมาตีประสูตรล่องเบิง กับปกติอะสมัยก่อนน่ะก็สิ ผมเคยตีตอนผมแบบว่า เป็นวัยรุ่นน้อยๆ <laughs> ช่วงช่วงเรียนอยู่ครับพี่น้องผมก็สิอ่า เหลาเฮิรนเหลาไม้ไผ่นะครับพี่น้องไม้ไผ่ยาวๆไม้ไผ่ยาวๆแล้วก็ ผูกเชือกผูกเหลี่ยมใส่แล้วก็แกงครับพี่น้องเอิ้นแกงเหลี่ยม ก็จะมีโอกาสหาไม้ใดจะสิมาแกง สูตรโบราณให้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้สิมาตีนะครับ ตีก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเฮาใส่เป็นแบบเบ็ด เบ็ดฝรั่งเนาะเบ็ดฝรั่งมาตี ตีเหลี่ยมประสูตรนะครับพี่น้องเอิ้นตีเหลี่ยมประสูตรเห็นแล้วครับผมน้องห้วยเสียงหำเฮานี่แหละ ก็เบิ่งกันครับว่าสิได้ จักโตสองโต <laughs> ก็ผมก็บ่ค่อยถนัดเรื่องการตกปลาแบบเบ็ดฝรั่งปานใด ถนัดเป็นพวกเบ็ดไม้ไผ่ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิลองมาตีลองเบิ่งครับพี่น้องสิบ่เหลือบาปก็แรงนะครับพี่น้องเพราะว่ามันตีง่ายๆนึงเดี๋ยวลองเบิ่งกันมีปลาก็สิได้ปิ้งอยู่ดอกโตสองโต <laughs> สิบ่ได้อยู่บ่ก็แต่ว่าแหนมันหลายนะครับแหนมันหลายมันก็สิตียากหน่อยส่วนใหญ่ตีประสูตรตีเหลี่ยมมันก็สิไม้โล่งๆหน่อยจังบ่ติดแหน เดี๋ยวมื้อนี้มาลองเบิ่งกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นผมสิให้มาเบิ่ง อุปกรณ์ผมกันครับผมเบิ่งอุปกรณ์ไกลๆกันครับผมเบิ่งกัน ครับพี่น้องขั้นเบ็ดเฮา สายเอ็นกับเบ็ดฝรั่งนะครับ เบ็ดฝรั่ง ก็นี่ครับผมเป็น เหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมก็ลอยให้ ให้เบ็ดมันอยู่ก้นๆมันสินะครับพี่น้อง ยามลงน้ำเหลี่ยมมันก็สิหมุนดิดๆๆมันสิคือปลานะครับพี่น้องมันก็สิหมุนคือปลา อันนี้ใส่ลูกเขาเอิ้นลูกแบบว่า ลูกปัดลูกปัดครับพี่น้องลูกปัดแล้วก็ อันนี้ลูกปัดมันสื่อ ลูกปัดผมมันเสียครับพี่น้อง ไม่ค่อยได้ใส่กันเลยเอา ใส่ไอ้เขาเอิ้นไอ้ หลอดก็ได้ครับพี่น้องบ่ให้มัน หมากเบ็ดกับเหลี่ยมมันติดกันเกินไปนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่หลอดหรือว่าใส่ ผมใส่คัตเติ้ลบัตนะครับผม นี่ครับผมเห็นมันอยู่ห่างกันกับเหลี่ยมยามมันหมุนปลาก็สิสวบมองเบ็ดพอดีครับพี่น้องสวบมองก้น แล้วก็เขาใส่นี่ครับผม สิมีทุ่น ตะกั่วครับผมไปแกง นี่ครับผมสายกระสิยาวประมาณนี้แหละระหว่าง ศอก ศอกหนึ่งหรือว่าแขนหนึ่งก็ได้ครับผมเดี๋ยวแต่ไฟถนัดแกงเหลี่ยม นี่แหละครับพี่น้องไม้เฮ้าหวยเสียงหำ สิคือบ่ มากับสมุนเนี่ยเหมือนเดะๆกับลำสิ่งมาน้ำกันเบิดพี่น้อง อีกแล้วครับผม สวยๆครับ นี่ครับผม กระสูบ งามๆเลยครับ มาแล้วครับผม นี่ ใส่กำลังปิ่งครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว โอ้โห มาอีกแล้วครับ นี่ สวยอีกแล้ว กระสูดงามๆครับ แหน่หลายครับพี่น้องไม้นี่ อ๋อพี่น้อง ตีไปชั่วโมงหนึ่งพอดีได้สามตัว สามตัวหิวน้ำแล้วครับบัดนี้บ่ได้เอาน้ำมานำ ว่าสิมาตีข้าวหนึ่ง สามตัวก็พ่ออยู่พ่อกินอยู่ครับพี่น้อง สามตัวตียากครับมันมีแหน แหนแหนหลายหลาย โอ้ เดี๋ยวเบิ่งปลากันครับพี่น้องมาสรุปผลงานกันครับ ชั่วโมงหนึ่งพอดีผมมาเลาะตี สามตัว ตียากครับแหน่หลาย นี่แหละครับพี่น้องผลงานเฮา สามตัว ยังสดใหม่อยู่ ใน ลาบได้ปิ้งอยู่พี่น้อง ครับผมผลงานเฮา สามตัวพี่น้องแล้วก็นี่ เบ็ดเอามาตีปลากระสูบครับมื้อนี้ มาตีปลากระสูบล่องเมืองแห่งกังเว้น ก็โอ้ หิวน้ำแบบ เมื่อเอาน้ำมานำ ว่าจะตีข้าวหนึ่งก็อยู่ก็กินแล้วก็เมื่อครับพี่น้องก็นี่แหละครับผม พอดีผมมาเลาะให้เลาะหน้ากะ เอาไปครับผมแบกเบ็ดลงมานำมาตีปลาลองเบิง คาเดกับเข่ากับน้ำครับพี่น้องกันเนี่ยครับผม เดี๋ยวกับเข่าอยู่ครับก็เป็นวิธีแบบบ้านๆเขาเนาะครับพี่น้องหาอยู่หากิน ก็มาตีข้าวหนึ่ง หิวน้ำแล้วบัด <laughs> แดดร้อน ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปครับ คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ้งครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ